สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้โพสต์ข้อความว่า หูหูยังมีความจะให้ทนายสุรชัย ทนายคนใหม่ ทำคดีตามใจยูทูบเบอร์เจ็ดจังไรบาลกันอีกหรือคะ หลังจากเอาเวลาในเพจมุกดาหาร มาอ้างไม่ขึ้นแล้ว ทีนี้ไปเอาเวลาที่น้าแต่ให้สัมภาษณ์แบบกะเอาโดยวางฐานในตอนนั้นตามที่ใครๆเล่ากันมา มาพูดกันมาว่า พี่สดิงตื่นตอน เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ไม่เห็นน้องชมพู่ก็ออกตามหา ดังนั้นพอนักข่าวไปถามใครๆเขาก็จะใช้นาฬิกาตัวนี้เป็นตัวตอบ ทำไมไม่คิดว่า เรื่องนี้มันก่อนที่ผลสอบเวลาจากพอถอจะออกมา และก่อนที่จะมีการเอาโทรศัพท์ทุกคนไปตรวจสอบ และไม่คิดหรือว่าตำรวจเขาตรวจสอบแล้วทุกอย่างอยู่ในสำนวนแล้ว หรือทนายชุดเดิมได้คุยกับพยานไปแล้ว รู้แล้วว่าเวลาที่น้าต่ายโทรหาน้าฝนจริงๆไม่ใช่ประมาณเก้าโมงแต่เป็นสิบโมงกว่าเพราะทั้งสองคือน้าต่ายน้าเสริมไปเกี่ยวหญ้าจนถึงสิบโมงมีพยานยืนยัน และเรื่องนี้มีสมพรยืนยันว่าพอรู้เรื่องจากน้องสดิงก็โทรแจ้งแม่น้องชมพู่แล้วขี่รถมาที่บ้านของน้องชมพู่แล้วเจอกับน้าต่ายน้าเสริมก็ได้แจ้งเรื่องที่น้องชมพู่หาย กับทั้งสองที่เกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วเอาหญ้ากลับมาบ้าน ดังนั้นน้าต่ายจึงโทรหาน้าฝน หลังจากที่รู้เรื่องจากสมพร หยุดวิเคราะห์เรื่องเวลาหายแต่วิเคราะห์เรื่องเส้นผมเส้นขนน่าจะหาทางออกให้กับจำเลยง่ายกว่า และวิเคราะห์หาพยานให้กับจำเลยว่าเห็นคุยกับพ่อแบมจริงแต่เป็นตอนเจ็ดโมงครึ่งไม่ใช่เก้าโมงสิบห้าจะดีกว่าน่าลุ้นกว่า โดยสื่ออมรินทร์ทุบโต๊ะข่าวได้เคยมีการนำเสนอถึงไทม์ไลน์ของน้าแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยเสนอว่า เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา นางสาวฝน อยู่ที่หมู่บ้านกกอกและเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาอยู่ที่จังหวัดนครพนม พิกัดระหว่างทาง และประมาณเวลา เก้านาฬิกา อยู่ที่อำเภอป่าปากจังหวัดนครพนม พิกัดจุดซื้อหนูพุก โดยนางสาวฝน นางจุไรพรโทรศัพท์พูดคุยกัน นางจุไรพรก็คือน้าต่ายนะคะ และ สิบห้า นาทีต่อมา นางสาวฝนอยู่ที่อำเภอป่าปากจังหวัดนครพนม พิกัดก็คือตอนที่มีการจุดซื้อหนูพุก และได้โทรศัพท์คุยกับครอบครัวน้องชมพู่ ส่วนเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาอยู่ที่บ้านตาชาญ พิกัดก็คืออยู่ที่หมู่บ้านกกอก โดยนางสาวฝนอยู่ที่บ้านกกอก และเวลา สิบห้านาฬิกา พิกัดของนางสาวฝนคืออยู่บ้านกกอก บ้านมะนาว และบ้านกกตูม ส่วนไทม์ไลน์ของน้าเสริมและน้าต่าย ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาได้ไปเกี่ยวหญ้าและนั่งพูดคุยกับชาวบ้าน โดยมีนายเสริมและนางจุไรพร คือน้าของน้องชมพู่ โดยได้นั่งพูดคุยอยู่ด้วยกันจริง ถึงเวลา สิบนาฬิกากับนางเฉลียว เสื้อตาคมชาวบ้าน ส่วนไทม์ไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกา นายเสริมและนางต่ายได้บอกว่า ตนนั้นเอาหญ้าให้วัว และกลับบ้าน มานั่งวาดแผนที่ จี พี เอส ส่วนนางแตนป้าของน้องชมพู่ ก็บอกว่าเห็นอยู่บ้านตอนขี่รถมาแจ้งข่าวน้องชมพู่ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า แค่ทนายตั้มหลุดพ้นมาได้ หนูไม่สนสี่สนแปด พวกมันเลยค่ะป้า จะนั่งดูเฉยๆ รอวันที่ศาลตัดสิน ทนายตั้มได้พ้นบ่วงกรรมมาได้ จากตรงนั้นถือว่าดีแล้วค่ะ ต่อไปทีมทนายใหม่ จะทำแบบไหน ก็แล้วแต่ความฉลาดความคิด และมีมุมมองของมนุษย์ แต่ละจำพวก มันแตกต่างกัน ขาวอาจถูกมองว่าเป็นดำ หรือดำเป็นขาว สำนวนอยู่ที่ศาลแล้ว จะแก้ตัวแบบไหน ก็เลือกเอา ตามแต่ถนัดค่ะ พยานอ่อนก็แก้ต่างให้จำเลยไม่ขึ้นหรอกค่ะ คงค้าความไปอีกนาน จำเลยคงมีเวลาทำมาหากิน ไปอีกหลายปี ในคดีนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ปล่อยให้พวกมันวิแคะ ให้ไฟบรรลัยกัน เผาผลาญพวกมัน ให้มอดไหม้กันไป ฟังพยานเถิด จะเกิดผล อย่าพากันคิดเอาเอง จะเละ จนถึงป่านนี้ก็ยังไม่มีใครคนไหน มีความคิดถึงเรื่องที่ป้าแนะนำเลย ฉลาดกันจริงๆนะ เรื่องโง่ๆ เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณหยุดแสมแพมกันต่อนะคะ โดยคุณหยุดแสมแพมได้มีการโพสต์คลิป และก็โพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความว่า ชาวบ้านกกอกขึ้นไปเจอศพน้องชมพู่พร้อมกับไอ้พล ชาวบ้านสังเกตไอ้พลตอนเจอศพยืนนิ่งๆไม่ได้ร้องไห้ พอเห็นนักข่าวเดินเข้ามาจะถึงจุดพบศพ ไอ้พล acting แหกปากร้องลั่นป่า acting over ยกให้พ่อพระเอกคนดังเลยฮ่าฮ่าฮ่าเก่งจริงๆร้องไห้ยังไง ไม่เห็นจะมีน้ำตาวะพล
เชื่อว่ามีคนกระทำน้องใช่ไหมพี่ตอนนี้
ใช่ครับ
บ่แม่นปล่อยแล้วมันย่างมาผู้เดียวบ่ก็เอามาอยู่แต่
ไม่ไม่ไม่
น้องไม่น่าจะเดินมาถึงเนาะ
เมื่อยแล้วลูกเอ้ย คอยกับมานั่งเอิ้นอันใช้เงินอยู่นี่แล้ว
คาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว
ใช่ใช่ใช่วันนั้นขึ้นไปพร้อมกับลุงพลไปชุดแรกแก ก็ดู ปกติอยู่นะตอนขึ้นไป
แกเห็นศพเนี่ย แกร้องไห้เลยไหมครับ
ยัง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 
เป็นยังไงครับ
แกเดินเดินเดินมาก่อนก่อนจะถึงถึงศพนะ แล้วแกก็ยืนสักแป๊บ ก่อนแกค่อยลงไปนั่ง
แกไปร้องไห้ตอนไหนครับ
ก็ประมาณแป๊บหนึ่งแกถึงจะร้องไห้ขึ้นมานะแกจะพูดพูดพูดก่อน ไม่ไม่ใช่ว่าถึงแล้วจะร้องเลยนะ แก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 ยืนก่อนอืมยืนยืนแบบ คุณแม่ก็ไปถึงว่าไปถึงแล้วจะร้องเลยก็ก็ยืนซะก่อนยืนแล้วค่อยนั่งลงแล้วค่อยร้องตอนนั้นนักข่าวกำลังจะขึ้นไปถึงพอดี ตอนตอนนั้นนักข่าวยังไม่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 ไปถึงนะตอนที่จะยังไม่ร้องนักข่าวยังไม่ไปถึง
อ๋อเอาตรงๆนะ ตอนนักข่าวยังไม่ไปถึง
ยังไม่ไปถึงยังไม่ยังไม่ร้องยังไม่ร้อง
แกไปลองตอนไหนเห็น
พอดีช่วงนักข่าวกำลังจะมาถึงพอดีแกถึงจะร้องขึ้นมา ถ้าเสียใจก็เสียใจมากแบบทำไมเมื่อตอนแรกทำไมไม่ไม่ไม่ร้องอะไรแบบนี้หรือเปล่า เออตอนนั้นก็ก็ก็พากันคิดอยู่นะว่า ทำไมถึงรู้ว่าเป็นคนนู้นคนนี้อย่างนี้ก็พากันคิดพากันสงสัยอยู่ว่าจะไปพูดใส่ร้ายเขาทำไมก็เราเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำใช่ไหม เราก็พากันคิดอยู่ก็บอกเขาว่า ยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยไม่ใช่ไปไปปักปำเขาง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหม